คันนี้ใหม่แวว ปีอะไร14เหรอ
2014 ครับ
รถ10 ปีอะนะแต่ใหม่มากเลยดูพวงมาลัยดิเนียนๆเลยนะ จริงๆอ่ะรถประเภทนี้มันต้องควรมีทุกบ้านนะเป็นรถ PV รถ7ที่นั่งนะ เอาไว้ลุยไว้เดินทางไว้พาครอบครัวเที่ยวนะครับคันนี้ก็น่าสนดูดีเลขไมล์ 206,000 กิโล ตัวท็อปสุดด้วยนะเป็น keyless พวงมาลัย multifunction cruise control กระจกมองข้างปรับไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าได้มา4บานออโต้บานเดียวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ถ้าเห็นบูชหน้าน้ำมันอย่างนี้คือเครื่องยนต์ดีเซลแน่นอนคอนโซลเนียนๆแอร์แบ็กด้านหน้าได้มาคู่หนึ่งนะครับจออัปเกรดเรียบร้อยแล้วเป็น Android เล่น YouTube ได้ touch screen ง่ายๆแบบนี้ แค่แชร์ hotspot เข้าไปนะครับก็เพลิดเพลินในการเดินทางและแอร์ดิจิตอล เกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ตด้วย shift lock สามารถจอดแตะได้เบาะหนังสีครีม แบบปรับไฟฟ้านะ ตัวเดียวใช่ไหมฝั่งนู้นตัวนู้นไม่ได้ปรับใช่ไหม
manual ครับ
ปรับตัวเดียวตัวนี้นะครับไฟฟ้าดูแถว2หน่อย แถว2ก็กว้างขวางทีเดียวเลยมีจอกลางให้ด้วยนะครับลิงก์กับจอหน้าเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคนแถวที่2แถวที่3ก็สามารถเพลิดเพลินในการเดินทางได้เหมือนกันเน็ตฟง Netflix จัดเต็มมาให้แล้วก็เป็นแอร์ลาวด้วย เย็นห้องโดยสารแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องห่วงและที่สำคัญเบาะแถว2แถว3สามารถปรับพับได้แบบนี้นะ ที่มาของคำว่ารถอเนกประสงค์ เจ๋งไหมและที่สำคัญคันนี้ มาพร้อมกับชุดแต่ง Freeform ด้วยล้อแม็กก็ขอบ20ยางโอตานิ Freeform ด้านข้างสปอยเลอร์มาด้วยตรงบันได แต่งติ๊กเกอร์มารอบคัน ด้านหน้ามีไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight ตัดหมอกแล้วก็ชุดแต่ง Freeform ด้านหน้ากระจังหน้า3มิติโลโก้สุสีแดงส่วน body คันนี้ก็ผ่านการตรวจรถเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับเพจเดิมคานเดิมระบบเบรก ABS เครื่องแห้งๆแบบนี้รอยอาร์คห้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่ง VGS Turbo ด้วยนะครับแบตเตอรี่โยซ่าผ่อน 13,000 599,000